ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นสุดยอด Grand Luxury เอส ยู วี โดยแท้จริงนะครับ กับ Land Rover รุ่น Range Rover Sport นะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลไฮบริดนะครับ รหัสของเขาก็คือ เอช เอส อี Hybrid นะครับ มาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์ดีเซลไฮบริดนั่นเอง ต้องบอกเลยครับว่า เอส ยู วี ที่เป็น Grand Luxury ขนาดนี้นะครับ มีอยู่ยี่ห้อเดียวก็คือ Land Rover รุ่น Range Rover นั่นเอง แต่รุ่นนี้มาพร้อมกับตัวรุ่น Sport ครับ จะเป็นตัวเล็กลงมานะครับ ต่อจากตัวตัว Autobiography เนี่ยจะมีขนาดที่ใหญ่กว่านี้นั่นเองนะครับ แต่โดยรวมแล้วออปชันหรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ก็ให้มาอย่างครบครันนะครับ ต้องบอกเลยว่ารถตัวจริงเนี่ยใหญ่โตมโหฬารพูดคำนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ดู grand มากๆ และค่าตัวของเขาป้ายแดงนะครับ ออกห้างเกือบ แปด ล้านบาท ณ วันนี้นะครับ ราคาพิเศษอยู่ที่ สามล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาท ไม่ต้องบอกก็รู้เลยครับว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแค่ไหนนะครับ ตัวรถของเขานะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สามพัน ซีซี หก สูบนะครับเทอร์โบ พร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าอีก สามสิบห้า กิโลวัตต์ทำให้มีแรงม้าถึง สามร้อยสี่สิบ แรงม้า ได้ทั้งความประหยัดน้ำมัน และมาพร้อมกับเกียร์นะครับแบบ แปด สปีดด้วยกันนะครับผม เรื่องสมรรถนะเนี่ยต้องบอกเลยว่าหายห่วงอยู่แล้ว เพราะว่าสามารถวิ่งได้ใน all terrain เลยครับเขามีโหมดการขับขี่ให้เลือกมากถึง เก้า โหมดด้วยกันนะครับ เคลมว่านะครับสามารถขับลุยน้ำเนี่ยได้ถึงความสูง แปดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรหรือว่า แปดสิบห้า เซนเลยนะครับ ก็ประมาณระดับเอวผมได้เลย แล้วก็ดีไซน์การตกแต่งเขานะครับมาพร้อมกับตัวสีขาว Fuji White แล้วก็ตัวกระจังหน้าสีดำตัดกับรถตัวสีขาว สัญลักษณ์โลโก้ Range Rover ที่มีอยู่ในทุกรุ่นนะครับบ่งบอกเอกลักษณ์ของตัวรุ่น Range Rover Sport คันนี้ ไฟหน้าของเขาก็มาพร้อมกับระบบ เอช ไอ ดี Bi Projector นะครับผมก็มี Daytime Running Light ในโคมไฟการดีไซน์ก็สวยงามมีเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วล้อแม็กเนี่ยให้มาเป็น Double Spoke นะครับ Range Rover ดูบึกบันแข็งแรงนะครับ ขนาดถึง ยี่สิบเอ็ด นิ้วด้วยกันนะครับ สังเกตได้อย่างหนึ่งก็คือคาลิเปอร์เบรกนะครับ มีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ ถ้าผมมองดูก็อาจจะประมาณว่า สี่ pot ด้วยกันนะครับผม แล้วก็ฝากระโปรงของเขานะครับ มีดีไซน์ของเขาก็คือตัวช่องระบายอากาศนะครับผมก็มีดีไซน์ที่เป็นสี High Gloss Black พร้อมโลโก้ Range Rover ด้วยนะครับ และโลโก้ของตัว Hybrid ก็อย่างที่บอกครับว่ามีระบบมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาช่วยทำให้ช่วยในเรื่องของพละกำลังและความประหยัดน้ำมันนั่นเอง ตัวด้านท้ายของเขานะครับก็จะดีไซน์คล้ายๆกับถ้ามองกันเผินๆนะครับก็จะเหมือนตัว Range Rover Evoque นั่นเองครับแต่ตัวนี้เป็นรถรุ่นสปอร์ตที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมานั่นเองนะครับไฟท้ายก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี ดีไซน์ของเขาก็มีค่อนข้างสวยงามนะครับอีกไฮไลท์อย่างหนึ่งก็คือความจุห้องสัมภาระต้องบอกเลยว่ากว้างนะครับสามารถใส่กระเป๋าเดินทางได้หลายใบนะครับแล้วก็เน้นภายในห้องโดยสารที่กว้างขวางนั่นเอง ตัวฝาท้ายก็มีระบบไฟฟ้านะครับผมของตัวนี้ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจข้อมูลรถคันนี้หรือว่าคันอื่นนะครับสามารถเข้าเยี่ยมชมแคตตาล็อกออนไลน์ของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์ เค ดอท คอม ของเรานะครับเรามีรถเบนซ์สวยให้เลือกมากกว่า สองร้อย คันกันเลยทีเดียวนะครับหรือว่าง่ายๆนะครับหยิบมือถือขึ้นมาสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่มุมขวาด้านล่างเพื่อรับชมข้อมูลได้เลยนะครับเดี๋ยวเราลองสตาร์ทรถดูนะครับว่าอย่างหนึ่งที่ชอบในรถคันนี้ครับก็คือเครื่องยนต์ของเขาเขาเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับแต่เครื่องยนต์ดีเซลก็คือเสียงดังแน่นอนลองสตาร์ทคันนี้ดูครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าเงียบมากๆการเก็บเสียงภายในห้องโดยสารของ Grand Luxury เอส ยู วี เนี่ยมันต้องเงียบได้ขนาดนี้นั่นเองนะครับคือถ้าเราปิดประตูปุ๊บเนี่ยแทบจะไม่ได้ยินเสียงภายนอกเลยทุกอย่างของเขานะครับภายในเขาจะเป็นแบบสี two-tone ให้ความรู้สึกแบบอบอุ่นนะครับผมคันนี้แล้วก็วัสดุทั้งหมดนะครับจะบุเป็นหนังแท้ทั้งหมดทั้งคันนะครับหน้าจอตรงฝั่งแดชบอร์ดคนขับก็ยังเป็นแบบ แอล ซี ดี มาให้ดูทันสมัยด้วยนะครับผมสภาพภายในนะครับคันนี้ต้องบอกเลยว่าสภาพดีมากๆไม่โทรมเลยนะครับดีไซน์พวงมาลัยของเขาเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันจะค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะครับจับกระชับง่ายนะครับแล้วก็มี paddle shift ด้วยนะครับผมตัวหน้าจอ control ตรงกลางก็จะใช้ระบบมัลติมีเดียต่างๆนะครับตัวนี้ก็ใช้ค่อนข้างง่ายเนาะแล้วก็ใช้ระบบ touch screen ด้วยอุณหภูมิแอร์นะครับสามารถปรับได้ตรงนี้ใช้แบบหมุนเอานะครับแล้วก็จะมี แอล ซี ดี โชว์อุณหภูมิต่างๆนะครับอุณหภูมิแอร์สามารถปรับได้แบบ four zone เลยก็คือหน้า สอง หลัง สอง นั่นเองตัวนี้โหมดการขับขี่เนี่ยมีให้เลือกแบบหลายรูปแบบมากนะครับตัวนี้การดีไซน์เขาก็คือเรากดขึ้นมาตัวปุ่มก็จะดันขึ้นมานะครับแล้วก็หมุนปรับเปลี่ยนได้อย่างง่ายดายนะครับตัวนี้โหมดการขับขี่ในที่ลื่นนะครับหรือว่าใน snow นั่นเองหรือว่าง่ายๆนะครับเราใช้โหมดแบบ automatic ก็ได้ตัวนี้มันก็สามารถ auto ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็คือง่ายๆเลยเราไม่ต้องมานั่งปรับเองด้วยก็ได้นะครับตัวนี้ถือว่าโอเคเลยมีระบบช่วยเขาขึ้นเขาลงเขาให้เรียบร้อยนะครับและที่สำคัญช่วงล่างคันนี้เป็นช่วงล่างแบบ Air Suspension เพิ่มความนุ่มนวลให้กับตัวรถทำให้รถที่ไซส์ใหญ่ขนาดนี้นะครับนั่งเนี่ยไม่กระเทือนเลยนะครับนั่งสบายตลอดการเดินทางปรับความระดับสูงต่ำได้ถึงสามโหมดด้วยกันนะครับออฟโรดนี่ก็จะสูงสุดเลยถ้า normal ก็คือขับแบบปกติถ้าใช้ความเร็วสูงก็จะขับแบบต่ำลงกว่าปกตินั่นเองเดี๋ยวผมเนี่ยลองไปนั่งดูด้านหลังนะครับว่าจะกว้างขวางและทัศนวิสัยในการมองเนี่ยจะนั่งสบายแค่ไหนครับและคันนี้นะครับ Grand Luxury โดยแท้จริงครับผมเปิดประตูปุ๊บเนี่ยระบบตัว side running board ที่เป็นแบบ electric เนี่ยจะเปิดกางมาให้ผมเนี่ยขึ้นลงได้อย่างสะดวกสบายมากๆเลยนะครับลองนั่งดูเลยตัวนี้โอ้โหต้องบอกเลยว่ากว้างขวางนั่งสบายนะครับ ตัวนี้ลองนั่งเลยพื้นที่ legroom เหลือๆเลยนะครับ headroom ก็กว้างนั่งสบายขนาดคันนี้ไม่มีตัว panoramic มานะครับสามารถนั่งได้ถึงสามคนอย่างสบายๆเลยนะครับแล้วก็แอร์ด้านหลังสามารถปรับแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้นะครับและถ้านั่งกันสี่คนนะครับเราสามารถดึงตรงนี้ลงมานะครับเป็นช่องวางแก้วที่เท้าแขนได้เลยนะครับนั่งสบายจริงๆใครนะครับที่กำลังสนใจรุ่นนี้หรือว่ายี่ห้อนี้อยากลองใช้ดูนะครับต้องบอกเลยว่าราคาตอนนี้ สามล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทเนี่ยน่าใช้น่าลองมากๆนะครับกับ Grand Luxury เอส ยู วี Range Rover Sport เอส เอส อี Hybrid คันนี้นะครับรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเลขไมล์น้อยไปแค่ สี่ สี่หมื่นสองพัน กิโล ราคาเร้าใจพูดอีกครั้งหนึ่งครับ สามล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาท คุณก็สามารถเป็นเจ้าของ Grand Luxury เอส ยู วี คันนี้ได้เลยนะครับ คันนี้นะครับ ใครได้เป็นเจ้าของเนี่ยต้องบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนครับ มาที่ BENZ NK ของเรานะครับ ที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยนะครับ